สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันนอกสถานที่นะคะ มาดูซิว่าพี่พิมพ์ทานอะไร ถ้าทานเบอร์เกอร์ค่ะ เมื่อกี้ทาน McDonals นะคะ ก็ แปลกๆ เบื่อๆกับชีวิตค่ะ นานๆจะทาน junk food นะ นี่ ชิลๆ อืม อร่อยมากเลยค่ะ ที่สำคัญอย่าบอกใครนะ ฉันทานพวกนี้ไม่เหมือนใคร เพราะฉันจะไม่ สามีพี่พิมพ์จะกัดกินใช่ไหมคะ แต่พี่พิมพ์จะออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็กิน อร่อยมาก บ๊ายบาย ของโปรดพี่พิมพ์ค่ะ แต่นานๆเราจะทานทีนะ ทานบ่อยไม่ดีค่ะ จะอ้วน ที่นี่โค้ก refill ฟรีค่ะ เลิศ ชิ้นต่อไปเบคอน อืม พี่พิมพ์จะแยกกินอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ทานเหมือนคนอื่น ต่อไปก็ไก่ บาย หิวใช่ไหมล่ะ?